ครับวันนี้เมนูบ้านๆเราจะมาทำแกงส้ม หน่อไม้กันครับนี่หน่อไม้เราก็เตรียมไว้แล้วครับ เตรียมหน่อไม้ไว้แล้ว แต่จะเป็นแกงส้มหน่อไม้สด ปลา ในตอนนี้เราไป ตั้งน้ำต้มปลาเพื่อโขลกน้ำแกงกันก่อน ตั้งน้ำก่อน อันนี้ปลาโขลกน้ำแกงเราสามตัว เราจะใช้เป็นปลาบู เพราะเราได้มาแต่ปลาบู ตอนนี้น้ำในหม้อเราก็เดือดแล้ว เราก็จะเอาปลาบู่ที่เราทำไว้ ต้มเพื่อโขลกน้ำแกง เราก็ทิ้งไว้จนกว่าปลาจะสุกนะครับ เราก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุกนะครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ ก็เป็นปลาที่เรา ทำไว้สำหรับทำชิ้นใส่แกงส้ม ส่วนเจ้าตัวเล็กๆนี้เราจะเอาไว้ทำฉู่ฉี่ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดแล้วก็ทำฉู่ฉี่กัน ครับหลังจากปลาสุกได้ที่แล้วเราก็จะตักปลาขึ้นมา เพื่อจะนำไปโขลกน้ำแกง ตักปลาพักไว้ก่อนครับ เอาไว้โขลกน้ำแกง หลังจากนั้นเราก็จะเทหน่อไม้ลงไปเคี่ยวต่อเลย หมดเลยวะ ผมก็ใส่หมดไปเลยด้วย ทีเดียว แล้วเราก็ตั้งไฟอ่อนๆไว้เดี๋ยวเรามาเตรียม พริกแกง มาโขลกปลากัน หลังจากเราโขลกพริกแกงกับปลาได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ หม้อกัน เราก็จะมาพริกแกงใส่หม้อกันเลยครับ น้ำข้นๆ เราก็เร่งไฟหน่อย นี่ให้มันเดือด แล้วก็รอสักครู่เดี๋ยวเราก็จะปรุงรส ตอนนี้พริกแกงเดือดแล้ว เราก็จะเติมเครื่องเติมอันนี้เป็นมะขามเปียกที่เราละลายไว้ ใส่ไปเลย ก็น้ำปลา โคลน ผมว่ามันยังไม่เปรี้ยว เราต้องละลายน้ำมะขามต่อ คนคนคน ที่ขาดไม่ได้เลยคือ นี่ครับ แม่เหรียญแม่เหรียญ แม่เหรียญ ขาดอันนี้บ่แซ่บแน่ ใส่ไปสักสองทัพพี สามเลย เพื่อความนัว คนคนคน ทิ้งไว้อีกสักประเดี๋ยว ครับพอถึงตอนนี้เราก็จะเร่งไฟเพื่อที่จะใส่เนื้อปลาแล้วครับ ก็รอจนกว่าปลาจะสุก ตอนนี้เราก็ปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บ เพื่อให้ปลามันสุก ตอนนี้ต้องไม่คนนะครับ ถ้าคนคาวทันทีเลยนะครับ เราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง พอปลาสุกก็เป็นอันเรียบร้อยครับ แกงส้มหน่อไม้สดปลาบู่ นี่เราก็จะตักพร้อมเสิร์ฟ ถ้าชอบก็มากินด้วยกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ น้ำแกงข้นๆ ขอบคุณนะครับที่รับชม ตอนนี้เราหมักปลาบู่ไว้แล้ว เพื่อที่จะทำฉู่ฉี่เอาไว้คลิปหน้า ผมจะมาทำฉู่ฉี่ปลาบู่ให้ดูครับ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ